สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเนาะวันนี้พ้อกันกับอันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> พบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สิเข้าครัวทำอาหารเนาะค่ะเนาะ อาหารมื้อแรกอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะ <laughs> บ่แม่นอาหารมื้อแรกละอ่า เออ อาหารมื้อแรกเนาะค่ะ อาหารเย็นมื้อแรกอยู่สวิตเซอร์แลนด์พอมื้อวานน่ะมื้อคืนน่ะ มาฮอดดึกๆกะบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ กินพวกขนมปัง พวกแฮมอิหยังง่ายๆไปนี่เนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าว มื้อนี้อันก็เลยต้องเฮ็ดกับข้าว <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอันสิเฮ็ดหยังกับข้าวเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้อันก็สิเฮ็ดอันนั้นเนาะค่ะเนาะ พอดีซื้อกับข้าวมาจากสวิตเซอร์แลนด์ เอ้ยมาจากอิตาลีเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ โอ้เว้ากลับไปกลับมาสวิตอิตาลีสวิตอิตาลีหลง นี่มื้อนี้อันสิสิเฮ็ดสลัดอันนั้นอิหยังก็เขาเอิ้นหัวซาลารีเนาะค่ะเนาะ แซ่บเนาะค่ะเดี๋ยวอันสิเฮ็ดสลัดหัวซาลารีแล้วก็ไอ้ทอดอันนั้นเนาะค่ะ ทอดไอ้เนี่ยอิหยังก็ตับตับหมูเนาะค่ะเนาะ ทอดตับหมูแบบว่าหมักใส่แป้งใส่ไข่เนาะค่ะ แต่ว่ามันหน่อยเนาะค่ะ มันมีสองชิ้นเองอะอันว่าสามีคือสิบ่พออันก็เลยสิเอาหมูเพิ่มเนาะค่ะ ใส่หมูเพิ่มไปนำสักสองสามชิ้น เพราะว่าคุณสามีเพิ่นกินหลายเนาะค่ะ กลางคืนเพิ่นเพิ่นมากินหลายเนาะค่ะคุณสามีอัน อันก็สิ ตับก่อนเนี่ยตับก่อนเนาะค่ะ ตอนแรก อ่า อันนึกว่าแต่แฟนเพิ่นบ่กินเนาะค่ะ อัน อันนั้นพวกเพิ่นบ่กินตับเนาะค่ะ พอดีอันไปอิตาลีอันเห็นไอ้แม่แม่เพิ่นน่ะเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ แม่สามีน่ะเฮ็ดให้สามีกินน่ะ อันก็เลยว่าเอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นกินตับอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวบัดหลังซื้อมาเฮ็ดให้เพิ่นกิน <laughs> พอดีมื้อวานน่ะไปย่างเลาะซื้อกับข้าวเนาะค่ะ ก่อนกลับมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ไปพ้อตับก็เลยซื้อมาเฮ็ดให้เพิ่นกิน อันก็มักคือกันเนาะค่ะเนาะตับ สี่เปียง สี่เปียงแฟนอันก็สิบ่พอดอกอันก็สิเอาหมูเพิ่มนำเนาะค่ะ เพิ่มหมูเข้าไปนำ โอ้คือหลายแท้ แต่ก็เฮ็ดหมดก็ได้เนาะคันบ่กินบ่หมดก็เอาไว้ถ้ากินอันนั้น เอาไว้ถ้ากินมื้ออื่นนำตอนกลางเว็นเนาะค่ะ อันดับแรกเลยอันสิเฮ็ดอันนี้ก่อนดีกว่าเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดอันนั้นสลามี่สลัดสลัด เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ อันยังทอดอยู่ในเตาก็มีนะคะ นี่ ทอดตับเนาะค่ะเนาะ ทอดตับหมูแล้วก็อันนั้น สลัดเนาะค่ะ คุณสามี ทอดตับหมูกับสลัด คุณสามีกินก่อน ชิมมึงแซ่บบ่ ชิมมึงแซ่บบ่พ่อใหญ่
เมียวเมียว
เนี่ย try How the taste? I don't know. พออย่าโซ่นมสามีหลาย นมใหญ่ก็นมอันอีกนมสามี บ่แซ่บบ่ ฮะคือเฮ็ดหน้าตาจังซั่น No good?
Very good.
<laughs>
What is this for me?
มาค่ะ มากินข้าวกันเนาะค่ะเนาะ กินแบบง่ายๆ สบายๆนะคะบ่ได้เรื่องมาก สลัดแล้วก็ ตับหมูทอดเนาะค่ะ สามีว่าปกติเขาสิเอาให้นั่นหมากินเนาะค่ะตับหมู บ่แม่นหมาดอกข่อยเราสิกินพ่อใหญ่ <laughs>
Very good.
แม่เจ้าแม่เจ้าเฮ็ดให้เจ้ากินอยู่อิตาลีจะจำบ่ได้อะพ่อใหญ่
Um, ฝรั่ง
พอละ <laughs> พ่อใหญ่จำบ่ได้แม่เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นกินอยู่เพิ่นจำบ่ได้เนาะค่ะ But uh, when they have left, we can keep for lunch also, you know.
Mm.
My husband say if <laughs> if they have left. We just make salad. I did for lunch. Easy.
มาค่ะกินข้าวกันค่ะ ค่ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับการรับชมวิดีโอเนาะค่ะเนาะวิดีโอนี่อ่าสิด่าเบื่อแน่เนาะค่ะน้อยๆ <laughs> จังใดก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่มาติดตามและกด Subscribe สุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ ผู้ที่มาคอมเมนต์สุขุสุขคนพอกันวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> Can you stop for me? Thank you.